สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเปรียบเทียบนะครับกับเป้สะพายหลังนะครับแบบกระเป๋าทั่วไปนะครับแล้วก็แบบเต็มใบว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะจ๊ะอย่างแรกนะครับก็คือว่าที่เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับแบบเป้แบบเหมือนกระเป๋าทั่วไปอะไรจะเกิดขึ้นครับเราไม่สามารถใส่ไม้แบตได้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเต็มใบนะครับเห็นไหมจ๊ะไม้แบตทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในตรงนี้นะครับดังนั้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับกับไม้แบตนะครับตัวนี้จะทำได้ดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของการใส่ไม้แบตนะครับไอ้ที่มันแบบเป้สะพายหลังทั่วไปอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ ใส่ได้ประมาณสัก2อันนะครับใส่3อันเนี่ยมันจะเริ่มไม่ได้แล้วสาเหตุเพราะอะไรครับตัวเนี้ยมันจะมีที่ล็อกนะครับเนี่ยที่มันล็อกกับตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยไอ้สายที่มันรัดกับตัวนี้นะครับใส่ได้3อันเนี่ยมันจะเริ่มคับนะครับคุณจะต้องใส่ไปเนี่ยเห็นไหมครับไอ้ยางตรงเนี้ยที่มันเป็นรัดอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้ไม้แบตมันเขยื้อนนะครับมันจะใส่ได้ประมาณสัก2อันนะครับกำลังสบายสบายแต่ว่าถ้าเกิดใส่3อันมันก็จะเริ่มแบบอะไร ไม้แบตติดกันมากเกินไปดังนั้นไอ้ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใส่ไม้แบต1ถึง2อันนะครับและคราวนี้เรามาดูครับแบบตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับแบบไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ของพี่เป็นไซส์กลางนะครับก็จะใส่ได้ประมาณสัก6อันสบายๆนะแต่สามารถยัด8อันได้ไหมได้นะครับแล้วก็จะมีแบบอันใหญ่นะครับก็จะเป็นทรงเนี้ยแต่ใหญ่กว่านี้เขาก็จะใส่ได้นะครับ10ไม้สบายๆนะครับโอเคครับแล้วคราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่อั้นแล้วคราวนี้ในเรื่องของการจุของล่ะการจุของล่ะนะครับว่านอกจากเรื่องไม้แบตแล้วอ่ะผมมันคงมีของเยอะไอ้สองตัวเนี้ยอันไหนมันจุได้มากกว่ากันเหรอ ก็พี่อั้นขอบอกเลยครับตรงๆนะในฐานะที่ใช้มาแล้วถ้าคุณซื้อ นะครับกระเป๋าที่มันเกรดสูงๆอ่ะอันนี้เป็นแบบเกรดสูงนะเกรดสูงเนี่ย มันจะมีช่องใส่หลายช่องครับ ช่องที่1นะครับตรงนี้ ช่องที่2ตรงนี้ช่องที่3นะครับเห็นไหมครับมีกระเป๋า ขอไอ้รองเท้านะครับรองเท้านี่รองเท้าอยู่ข้างล่างด้วยและอันที่4นะครับ นี่ข้างในนี้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อเป้แบบรุ่นแบบเกรดดีๆนะเขาจะทำให้ฟังก์ชันไว้ตรงเนี้ยพื้นที่การเก็บเท่ากับอันใหญ่เลยดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยพี่อันไอ้อันอย่างเงี้ยมันสู้อันใหญ่ไม่ได้สู้ได้นะครับสู้ได้นะครับสู้ได้สบายๆด้วย ไอ้อันใหญ่นี่นะครับเขาก็จะนะครับแบ่งเป็นหลักๆนะครับมีอยู่3ช่องนะครับช่องแรกนะครับก็จะเป็น ช่องใส่ไม้แบต นะครับ เนี่ยแป๊บหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใส่ไม้แบตนะครับ ปึ๊บนี่จะใส่ไม้แบตนะครับซึ่งนะครับ ต้องมีฟอยล์นะจ๊ะ เป้ใส่ไม้แบตที่ดีต้องมีฟอยล์กันความร้อนครับทำไมถึงต้องมีฟอยล์กันความร้อนครับเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีฟอยล์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ มันก็จะไม่กันความร้อนจากข้างนอกเข้ามาไงดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้แบบทั่วไปนะ โอกาสที่มันจะเสียก็คือว่าอะไรครับถ้าเกิดอยู่ในที่ร้อนๆนะ ไอเอ็นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเสียมากขึ้นนะครับหย่อนเร็วขึ้นนะว่างั้นเถอะนะครับคราวนี้นะครับนอกจากช่องใส่ไม้แบตแล้วปิดไปก่อน ช่อง2นะครับก็คือช่องใส่ของทั่วไปครับเห็นไหม ช่องที่3นะครับนี่จ้าจะต้องมีช่องใส่รองเท้าแยกต่างหากด้วยนะนี่เห็นไหมครับนี่ช่องใส่รองเท้าแยกต่างหากและช่องที่4ช่องสุดท้ายนะครับ ก็คือช่องใส่ของกระจุกกระจิกนะจ๊ะเล็กน้อยพวกกริปพวกอะไรพวกเนี้ยนี่อันนี้พวกกริปพวกน้ำบัตรพวกกระเป๋าอะไรเงี้ยใส่ได้นะครับอันนี้ก็ใส่พวกเสื้อผ้าอะไรทั่วไปโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับความแตกต่างครับก็ถามว่าโดยส่วนตัวนะครับคราวนี้ในเรื่องของการเดินทางหลายคนจะถามว่าพี่อั้น ถ้าเกิดใช้เดินทางอันไหนมันสะดวกกว่ากันเหรอถ้าคุณขับมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าคุณขับมอเตอร์ไซค์บอกเลยนะครับต้องเป็นแบบ ไอ้เป้อย่างนี้นะครับเพราะว่า มันง่ายกว่าคุณดูนะ ขับมอเตอร์ไซค์ไหมขับงี้ ปึ๊บบาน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 เงี้ยไปได้ละนะครับ แต่ถ้าคุณ ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยนี่นะครับดูนะถ้าคุณขับมอเตอร์ไซค์ ปึ๊บ นะครับเดี๋ยวสะพายให้ดีๆก่อน โอเคดีละ คุณดูนะบานบานบานไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปโดนเบาะนะครับมันจะไปโดนเบาะมันก็ทำให้เวลาเราขับปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยดันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะรู้สึกสบายน้อยกว่าแต่ถ้าคุณขับรถยนต์นะครับ ใช้ไอ้นี่ไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาที่เราไม้แบตอยู่ในรถเนี่ยถ้าเกิดมันมีความร้อนเกิดขึ้นมาไงไอ้เนี่ยมันกันความร้อนได้ดีกว่านะครับในกรณีคุณที่ซื้อแบบมีฟอยล์นะรวมถึงนะครับ ในเรื่องความเท่นะครับลงจากรถแล้วถืออย่างนี้ไปเลย นะครับต่อให้เรามือสมัครเล่นนะครับเราก็จะดูว่าเฮ้ยเราโปรอ่ะเราโปรเราโปรจริงๆนะเนี่ยคุณลองไปอย่างนี้เด็ถือไปอย่างนี้เลยอุ้ยนี่โปรเว้ยต่อให้เราฝีมือสมัครเล่นนะครับมันก็ดูโปรแต่เนี่ย ต่อให้เราโปรนะครับเราก็ดูเหมือนกับอะไรมือสมัครเล่นนะครับแบบว่าเฮ้ยทำไมเอาไม้แบตมาอย่างนี้ล่ะไม้แบตมันควรจะเก็บให้มันเต็มทั้งกระเป๋าสิอะไรเงี้ยนะครับดูนะครับเดี๋ยวให้ดู ยกเว้นคุณจะไปซื้อรุ่นแบบไอ้ตัวนักกีฬาเนี่ยครับ เห็นไหมมันก็ดูแบบว่าเฮ้ยเหมือนกับเด็กเลิกเรียนอ่ะนักเรียนเลิกเรียนมาเรียนมาตีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะซื้อความเป็นมือโปรด้วยนะครับก็อย่างนี้ไปนะจ๊ะอย่างนี้ไปนะครับอย่างนี้ไปเนี่ยใส่อย่างนี้ไปปุ๊บ ดูโปรเว้ยดูโปรใส่อย่างนี้ไปไอ้เพิ่งเลิกเรียนมาตีแล้ว <laughs> ทั้งที่มันไม่ได้พิสูจน์ฝีมือนะครับกระเป๋าไม่ใช่สิ่งที่ช่วยในการพิสูจน์ฝีมือนะครับแต่ว่าเฮ้ย มันอะไรอะสร้างบุคลิกครับสร้างบุคลิกไงนี่คือสาเหตุที่ว่าแล้วทำไมบางทีเราไปงานเฮ้ยทำไมต้องใส่เสื้อสูทวะ นะครับก็นี่คือเหตุผลเดียวกันนะครับมันเพิ่มบุคลิกได้นะจ๊ะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับความแตกต่างของกระเป๋า2ใบนะครับก็คิดว่าคนคงจะได้นะครับสาระกันไปนะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยรวมถึงคนที่อยากสนับสนุนเพื่อนนะครับก็จะมีนะครับบัญชีของธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะจ๊ะก็สามารถเข้าไปสนับสนุนเพื่อนได้โดยตรงจากบัญชีธนาคารออมสินเลยนะครับผมโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า